เยี่ยม
มันจะ จังหวะ มันมีตรงนี้
ต้องเสร็จก่อนมันมีถึงจะตบมือให้ เร็วๆลูก
อันนี้มัน ลืมแล้วค่ะนี่
อืม
นี่ นี่ นี่
เร็วๆลูก สี่ชิ้นน่ะ โอเค goodbye ต่อไปเลยลูก
ที่เหลือวางได้แล้ว
เก่ง
สีแดงวางได้แล้ว
เยี่ยม เยี่ยม เอาเร็วๆลูก มามีจับเวลาอยู่ครับ เร็วๆลูก จังวางทีละชิ้นครับลูก
ว่าไว้ยังไงดี
เอาไว้ข้างหลังลูก เสร็จแล้วไว้ข้างหลัง
สองอันนี้
อ่ะโอเค เขียนไปไว้ตรงนู้นลูก โอเค good boy อีกอันหนึ่งลูก เอาเร็วๆเหลืออีกสองนาที เร็วต้องทำให้เสร็จสองอันนี้ เอาลูกเร็วอีกนิดเดียวเร็ว อีกหนึ่งนาทีครึ่งเร็วต้องเสร็จแล้ว เร็ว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 ต่อเร็วเร็ว อ่าโอเคอันสุดท้ายเร็ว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 เหลือหนึ่งนาที เหลือหนึ่งนาทีเท่านั้น อืมเหลือหนึ่งนาทีเท่านั้น เร็วๆลูกเหลือหนึ่งนาทีครับ เร็วเหลือสามสิบวิแล้วเร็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 ว เร็ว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 เร็ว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 สามสิบวิลูกเร็ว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  เสร็จโอ้ยทันห้านาทีพอดีกู๊ดบอยไหนเอามารวมกันดิเขียนไปรวมกันดิ อ่ะเขียนมารวมกันดิ โอเคเขียนอีกอันนึงอีกอันนึง อันนึงอีกอันนึงเร็ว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 ห้านาทีพอดีเลยห้านาทีพอดีเลย ห้านาทีพอดีเลย หลุดหมดอ่ะเขียนดีๆ โอเค กู๊ดบอย กู๊ดบอยไหม